สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนัทนาแก้วครับ
ผมนิวน้องนัทครับ
ครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันหนึ่งครับ บรรยากาศดีๆ วันนี้ผมมาอยู่กับปืนกระบอกหนึ่งซึ่งเพื่อนๆพี่ๆน่าจะรู้จักกันดี นั่นก็คือ โค นะครับ
ครับ
โคกระบอกนี้นะครับ แตกต่างจากกระบอกอื่น ตรงไหน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันและยิงกันให้ดูนะนิวเนาะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะยิงด้วยกระสุน soft Bullet Master เหมือนเดิมนะมาพูดกันเลยดีกว่าเปิดกล่อง
อืม โค้ government
Government
Model หลายๆคนก็คงรู้จักในนาม 1911 นะ ตัวนี้เป็นซีรีส์70นะครับตั้ม
โอเค ซีรีส์ 70 นะครับ
ครับ
จุดเด่นของกระบอกนี้นะ ผมบอกเลย มันเป็นซีรีส์70 ที่ใช้ลำกล้องเกรดแข่งขันนะครับ
อืม
ลำกล้องตัวนี้นะครับ เป็นลำกล้อง National Match นะครับ
ครับ
ที่ปกติแล้วลำกล้องตัวนี้จะใส่อยู่ในโค้รุ่นสูงๆ เช่น
โกครับ โทฟี่พวกนี้
Gold Cup Gold Cup Trophy Gold Cup National Match นะครับ
ครับ ครับ
แล้ววันนี้ทางโค้เองได้นำลำกล้องอันนั้นเนี่ยมาใส่ในปืนซีรีส์ 70 ซึ่งเป็นซีรีส์ที่คลาสสิกของเขา
อืม เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นย้อนยุคนะ เป็น reproduct นะครับ
เป็นย้อนยุค
แต่ว่าเป็นการผลิตขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ผลิตในแบบเดิมที่เคยทำย้อนยุคครับ
ใช่ ถูกต้องนะครับ วันนี้เราจะลองมายิงดูซิว่า ปืนสไตล์เดิมๆดิบๆเดิมๆเนี่ย
อืม
กับลำกล้องที่ให้มาเป็นลำกล้องเกรดแข่งขันเนี่ย เมื่อผสมกันแล้วเนี่ยกลุ่มกระสุนที่ออกมาจะเป็นยังไง การใช้งานจะเป็นยังไงกับกระสุนซ้อม
ครับ ครับ
bullet นะครับ เดี๋ยวผมจะยิงกัน3ท่านนะครับ มีผม อันนี้เป็นอีกวันนะ
อะไรฮะ
อันนี้วันเดิม อันนี้เสื้อตัดอ้อยเหมือนเดิมนะครับ
เอ้ย
คนที่ชอบใส่เสื้อตัดอ้อย ผมไม่รู้เป็นอะไรชอบเหลือเกิน แล้วก็เดี๋ยวมีน้องชายอีกคนนึงนะครับ
เออ ครับ
วันนี้เราจะยิงกัน3คนเหมือนเดิมนะครับ
ไปยิงกันเถอะ
มายิงกันดีกว่า กระสุน 7 นัดนะครับ Bullet Master นะครับ กับปืน Colt Government Series 70 นะครับ จากร้านปืนเอราวัณนะ อ๋อ Government Series 70 ลำกล้อง National Match กลุ่มกระสุน ผมเห็นแล้วแอบ โอ้โห ต้องบอกได้เลย ใครมีสิทธิ์ซื้อเป็นเจ้าของนะครับ รีบหามาใช้ซะนะ นี่ขนาดปืนเดิมๆใหม่แกะกล่องนะครับ จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ครับ
สำหรับ Colt Series 70 Government Model นะครับลำกล้อง National Match กลุ่มกระสุนที่ผมทำได้นะครับ วันนี้กลุ่มกระสุนที่ผู้ร้ายอย่างผมทำได้ เป็นกลุ่มกระสุนที่น่าประทับใจนะครับสำหรับปืนใหม่แกะกล่องป้ายแดงป้ายยังห้อยอยู่เลยเนี่ยพวกเรายิงป้ายแดงนะครับ ความประทับใจต้องบอกว่าปืน fitting นะครับใครอาจจะยังไม่รู้นะ นอกจากเปลี่ยนลำกล้องแล้วปืน fitting มาดีมากนะครับ ปืนจากร้านปืนเอราวันนะครับอ่ะเดี๋ยวให้นิวลองพูดถึงนะครับ วันนี้นิวใส่เสื้อตัดอ้อยมา
ก็เป็นปืนที่ดีนะครับ เป็นอีกหนึ่ง item ที่ผมชอบมากๆนะครับ 1911 Government นะครับ เป็นปืนที่แบบว่าเป็นความฝันตั้งแต่สมัยเด็กๆว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องมีเป็นเจ้าของให้ได้นะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็หายากมากๆ แต่ว่าตอนนี้ก็reproduct ออกมา แล้วก็มีการอัปเกรดให้มัน สมรรถนะดีขึ้นนะครับแต่ว่ารูปร่างภายนอกก็ยังคงความคลาสสิกเหมือนเดิม
ครับ
มีม้าเหมือนเดิม
มีม้าเหมือนเดิม
แล้วก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ายิงดีขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ใครที่ชอบ 1911 ก็มาลองดูครับผมอ๋อมแล้วครับ
ครับ
ครับผม ก็ดีครับ จะบอกว่าเป็นปืนที่สวยมากๆนะครับ แล้วก็มีความคลาสสิกมากๆอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นต้องบอกเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ลองยิงอันนี้
ผมทราบมาว่านี่คือปืนอีกหนึ่งกระบอกในฝันของอ๋อม
ใช่เขาน้องเขาชอบน้อง
ใช่ครับ
อ๋อมเขาจะชอบปืนสไตล์
ครับ
แบบนี้
1911 นะครับพวกเราเรียกปืนสไตล์ 1911 เนาะ
ครับ
แต่จุดเด่นของกระบอกนี้อย่างที่บอกมันคือปืนที่ fitting มาสำหรับลำกล้อง National Match ให้ match กับปืนกระบอกนี้ด้วยนะครับ โอเค วันนี้นะครับ ต้องขอบคุณร้านปืนเอราวันนะครับ ที่ส่งปืนสวัสดิการปืนกระบอกนี้นะครับ Colt Series 70 นะ มาให้เรา 3 คนได้ร่วมทดสอบกันนะครับ ขอบคุณกระสุน Bullet Master นะครับ ที่ส่งกระสุนมาให้เราได้ยิงกันวันนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณสนามยิงปืน 333 รังสิตคลอง 7 นะครับเอื้อเฟื้อสถานที่นะครับ ขอบคุณ น้องนิวไล่อ้อยของผมนะครับ ที่มาร่วมทดสอบวันนี้ ขอบคุณน้องอ๋อมนะครับ
ครับ
ที่มาช่วยผมทดสอบเหมือนกันนะครับ โอกาสต่อไป เดี๋ยวเรามีปืนอะไรมา ยิงกันอีกเดี๋ยวติดตามชมกันได้นะครับ วันนี้ไปก่อนขอบคุณและสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ครับ
ปืน